วันนี้เนี่ยเปิดคลิปมาก็ได้สับปะรดหนึ่งลูกค่ะ และก็มาหาอาหารให้น้องแพะกันต่อเลย ก็ได้ต้นกล้วยมาอีกหนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าเป็นต้นเล็กค่ะ วันนี้เนี่ยตากล้องของเรานะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ พี่เฟิร์นนั่นเอง มาถึงคอกแพะแล้วค่ะ มาเอาอาหารให้น้องแพะกัน วันนี้เนี่ยก็มีเป็นทางปาล์มจิ๋วค่ะ ระหว่างที่ฟางให้อาหารน้องแพะอยู่ ก็มีเด็กทะเลาะกันค่ะ เป็นไงคะ นี่คือหลักฐานค่ะ แต่จริงๆ หลังกล้องเนี่ยมากกว่านี้อีกนะคะ ทางปาล์มทางนี้เนี่ยใหญ่แล้วก็หนักมาก กว่าฟางจะเอาเข้าไปได้ วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันค่ะว่าน้องแพะเนี่ยชอบกินใบกล้วยจริงหรือเปล่า ตอนที่ฟางถือชิวอยู่เนี่ยไม่มีตัวไหนเห็น มีแค่ตัวเดียวเท่านั้น พอเห็นแล้วก็กระดีกระดาใหญ่ก็วางลงไว้ข้างบนสุดเลย ถึงกับปีนเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยตัวอื่นยังไม่เห็น แต่จังหวะนี้นี่แหละ ตกไปแล้วเรียบร้อย ก็มารุมกินกันสิคะ รออะไร ก็ได้หญ้ามาหอบนึง เอาไปให้น้องแพะกันค่ะ ก็เทให้เลยค่ะ ก็มารุมกินกันใหญ่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็แว้นรถกลับบ้านเลยค่ะ